สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เรามาดูว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างพลังงานชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เรามาดูกันซิชาวราศีเมถุน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเร็วๆนี้มีอะไรบ้าง ชาวราศีเมถุน ว้าวนะคะ The Empress ความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของคุณเองนะคะ เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นอีก ชาวราศีเมถุน มีใครคนใดคนหนึ่งรอคอยคุณนะคะ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะได้ พบเจอกับข่าวดีแดนไกลการเดินทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามี เขาเรียกว่าความสัมผัสพิเศษอะไรในตัวเอง สัญชาตญาณ sixth sense ที่คุณกำลังตัดสินใจที่คุณกำลังที่จะเลือกนะคะ ในเรื่องราวของหน้าที่การงานการเติบโตในเรื่องการขยับขยายสาขานะคะ8ไม้เท้าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังสู่ในทิศทางที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครรู้สึกว่าพร้อมที่จะได้ เขาเรียกว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพร้อมที่จะได้เริ่มต้นทำธุรกิจ เริ่มต้นลงทุนอะไรกับตัวเอง เริ่มต้นกับงานใหม่ เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่รอคอยต้องการ ใช้ความสามารถและก็ศักยภาพในตัวเอง หรือใช้สัญชาตญาณในการที่จะเลือกและก็ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ทำสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองรอคอยนะคะ เพราะว่าเรื่องของการงานเนี่ยกำลังเติบโตแล้วก็ขยายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเลยทีเดียว แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะ อะไรที่เข้ามาทำให้เราต้องสับสน วุ่นวาย หรือรู้สึกหน่อย รู้สึก อ่อนไหวบางอย่าง จะต้องฉุกคิด นิ่งก่อน คิดก่อน มีสติ มีเหตุและผลก่อนนะคะ อาจจะต้องดูแลคุณแม่นะคะ ดูแลคุณครอบครัวที่อยู่ใกล้ๆชิดเราด้วยนะคะ อาจจะได้มีเกณฑ์ได้เดินทางไปกับครอบครัว หรือว่าการได้เดินทางไปออกไปสู่ธรรมชาตินะคะ ถ้าช่วงนี้วุ่นวายกับตัวเองมากๆเลย ก็อาจจะต้องเอาตัวเองเข้าสู่ธรรมชาติบำบัดนะคะ ได้หา adventure ใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆเพื่อผ่อนคลายนะคะ เพราะว่าอะไรบางอย่างที่มันกำลังจะโจมตีเข้ามาหาคุณในเร็วนี้ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันกำลังที่จะเกิดขึ้นนะคะ อะไรบางอย่างกำลังที่จะพุ่งมาหาคุณอย่างรวดเร็ว เช่นข่าวสาร ข้อความ การได้รับการติดต่อ การได้รับการขยับขยายเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไปสู่ในทิศทางที่ดีด้วย พร้อมที่จะพุ่งทะยานของการเติบโตนะคะ เรื่องของการงานแล้วก็การเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ได้รับข่าวดีนะคะ จากสิ่งที่รอคอย ได้รับข่าวดีจากแดนไกลแล้วก็ทางไกลด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวตนของคุณที่กำลังจะมาถึง The Chariot ค่ะ อย่างที่บอกว่า มันจะมีเรื่องราวข่าวดีนะคะ แดนไกลทางไกลที่จะพุ่งชนเข้ามาหาคุณบางท่านรู้สึกว่าได้ plan การเดินทางไกลต่างประเทศหรือว่า plan บางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้น และอาจจะไม่ได้คิดว่าจะไปไหนหรือว่า plan ทำอะไรเลย อยู่ๆก็ได้ไปได้เดินทางแบบนี้ หรือคนแดนไกลทางไกลนะคะ รอคอยการเดินทางมาหานั่นเองนะคะ อย่ายอมแพ้ ต่อสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ เพราะคุณกำลัง พุ่งไปสู่การประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เขาเรียกว่าลุยอย่างเต็มที่เลย แล้วคุณจะเห็นศักยภาพในตัวตนของตัวเองนะคะ ที่ได้มากกว่านะคะ เม็ดเหงื่อ แล้วก็เขาเรียกว่า อะไรที่ทุ่มเทไปแล้วไม่เสียหลายนะคะ ได้มากกว่านะคะ ที่ทุ่มเทไปอีกด้วยซ้ำไป Hermit นะคะ อาจจะต้องปล่อยละวางบางอย่างลงนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ กับตัวเอง อาจจะต้องเขาเรียกว่าหาวิธีปลีกวิเวกไปกับสิ่งที่มันสับสนวุ่นวาย สิ่งที่มันลบๆ สิ่งที่มันกระทบเข้ามา หรือว่าอะไรที่มันสับสนเรื่องของรอบนอกนะคะ อยู่กับตัวเอง พูดคุยกับตัวเอง ลองตัดสินใจซิว่าจะทำยังไง จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ เขาเรียกว่าการ self-talk พูดคุยกับตัวเองนั่นเองนะคะ บางอย่างอะไรที่มันเก่าๆอาจจะได้กลับมานะคะ พูดคุยกลับมาได้รับรู้ความจริงนะคะ อะไรที่มันกำลังเกิดขึ้นอย่างกะทันหัน เช่น บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะมีความใจร้อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณอย่างกะทันหัน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นลบหรือว่าไม่ดีก็ตาม ดีหรือไม่ดีก็ตาม แต่ขอให้เชื่อมั่นในเขาเรียกว่า balance ความรู้สึกของเรามีสมาธิสติของเราก่อนในทุกๆเรื่องนะคะ ป้องกันระมัดระวังการเดินทางความเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกาย ระวังเรื่องของการเดินทางอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ย้อนกลับไปนะคะ ดูโต๊ะทำงานของเรา ย้อนกลับไปเช็คบางสิ่งบางอย่างด้านหลังเราเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเช็คสิ่งของ เช็คเรื่องของการทบทวนในเรื่องของงาน หรือว่าเช็คอะไรก็ตามแต่สมมติว่ากำลังออกจากโรงแรมก็เช็คความเรียบร้อยว่าเราหลงลืมอะไรไหมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ราศีเมถุนอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในเร็วๆนี้ค่ะนะคะ The World ค่ะ การเปลี่ยนแปลงการเดินทางครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณมาถึงแล้วนะคะ บางท่านเขาเรียกว่าอาจจะได้เดินทางหรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่ามีการได้เดินทางกระทันหันการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหันนะคะ แต่ถ้าอะไรที่มารู้สึกว่ากระทันหันนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ ขอให้เชื่อไว้เสมอว่ามันเป็น หนทาง มันเป็นเรื่องราวที่ไม่บังเอิญกำลังที่จะนำพาให้คุณได้เข้าสู่โหมดของเส้นทางชีวิตใหม่ที่ดีกว่า เพราะว่ามันมี The Tower แล้วก็ The World ขึ้นมาเกี่ยวข้อง อะไรที่เป็นอุปสรรคที่เป็นลบนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีสติกับตัวเอง ถ้าเรามองเห็นบางอย่างในอนาคต แล้วเราดึงพลังงานเป็นบวก คิดในทางที่บวก คิดในทางที่ดี คุณจะเห็น ช่องทางทางเลือกอื่นๆที่ดีกว่ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตั้งสมาธิสติอยู่กับตัวเอง เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุและผลและมีหนทางที่ดีกว่าที่คุณจะได้รับโอกาสนั้น บางท่านได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตในเรื่องของการงานการเปลี่ยนแปลง บางท่านมีโอกาสที่ดีที่จะได้เริ่มต้นใหม่ในชีวิต ได้เริ่มกับงานอิสระงานใหม่ หรือว่ามีเวลาเป็นของตัวเอง มีงานอาชีพเป็นของตัวเองแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ ได้เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า แล้วก็ perfect มากๆ แต่ความ perfect นั้นเราจะต้องยอมรับว่าเราจะต้องสร้างมันแล้วก็ทำมันให้ได้นะคะ แต่ถ้ามันยังไม่เป็นอะไรเลยค่ะ คุณหมอคะในช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยมากๆเลยแม่หมออะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญคือ การที่เราจะไม่ทำตัวเองเข้าสู่โหมดของความเหนื่อยล้า สมมติว่าคุณกำลังเหนื่อยล้าท้อเหลือเกินนะคะ เจออุปสรรคเรื่องของการงานมาเจออุปสรรคทุกเรื่องในชีวิตรู้สึกปิดโหมดบางอย่าง เชื่อไว้เสมอค่ะว่า ถ้าเรามีพลังงานที่ดีแล้วเราทิ้งอะไรที่มันท้อทิ้งอะไรที่มันลบออกไป แล้วเราฮึบพลังขึ้นมาสู้กับตัวเอง สู้กับคือเติมเชื้อไฟความสุขให้กับตัวเรา เราท้อเราเหนื่อยอะไรก็ตาม เราสามารถดูซีรีส์ เราสามารถร้องคาราโอเกะ เราสามารถฟังเพลง เราสามารถที่จะออกไปวิ่งทำสมาธิการออกกำลังกาย สร้างพลังงาน positive ให้กับตัวคุณเอง แล้วแรงดึงดูดจักรวาลจะไปไหนเสีย แล้วคุณจะเห็นช่องทางทางออกเห็น เขาเรียกว่า เห็นปัญหา เห็นทางออกของปัญหานั้นๆที่เกิดขึ้น เพราะเราไม่สามารถที่จะ control ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของเราได้อยู่แล้ว นอกจากเราจะ control ความรู้สึกแล้วก็ความคิดของเราให้กลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกับอะไรที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณได้เลยในเร็วๆนี้นะคะ อะไรที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็ตามค่ะ อะไรที่มันเฉยๆนิ่งๆนะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีขึ้นก็ตาม ขอให้เปลี่ยนฮวงจุ้ยของตัวเองนะคะ เปลี่ยนฮวงจุ้ยของโต๊ะทำงาน หรือว่าที่ห้อง ปัดกวาดเช็ดถูที่ห้อง ย้ายต้นไม้ปรับสถานที่ใหม่ ปรับโต๊ะทำงานใหม่ซื้อดอกไม้มาใส่แจกันสักดอก2ดอกอะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะสร้างปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป สร้างโยกย้ายอะค่ะ energy ฮวงจุ้ยใหม่ๆของเราในโต๊ะที่ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้น พลังแห่ง positive สร้างด้วยตัวคุณเองนะคะ บางท่านได้รับข่าวดีมากๆเลย เป็นข่าวใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณไปตลอดกาลเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคุณกำลังที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ บางท่านได้มีเกณฑ์เดินทางไกล เรียนต่างประเทศ บางท่านได้เผชิญหน้ากับความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คืออัศวินดาบนะคะ พร้อมที่จะเขาเรียกว่าปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่างไปเป็นไปในทิศทางที่จะได้รับชัยชนะ ไม่ว่าสิ่งของชิ้นใหญ่ในชีวิตของคุณที่คุณต้องการคืออะไร การลงทุน การงานที่มั่นคง มั่งคั่ง การเงินที่กำลังจะเข้ามา หรือว่า สิ่งของทรัพย์สิน ชิ้นใหญ่ๆยังไงก็ตามนะคะ คุณจะไขว่คว้า มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองเลยนะคะ คุณไม่ได้เพียรพยายามจากครั้งเดียวเท่านั้นที่คุณจะได้ แต่คุณต้องเพียรพยายามแบบเยอะมากๆเลยกว่าที่จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นนี่คือไพ่แห่งการประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ แล้วก็แบบการเปลี่ยนแปลงที่ท้าชนคุณมากๆ โอกาสและสิ่งใหม่ๆกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นคุณพร้อมที่จะวิ่งเข้าหาโอกาสนั้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ลดเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความวู่วามลง เพราะคุณอาจจะได้ตัดสินใจอะไรที่มันทันท่วงที ตัดสินใจเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่าง ลุยค่ะ นี่คืออัศวินดาบ ให้คุณลุยกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้ The Emperor นะคะ และคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบมั่งคั่ง เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง เป็นคนที่มีใจนิ่งเพื่อทำการใหญ่นะคะ นิ่งเพื่อ control ควบคุมทุกๆสิ่งทุกอย่างในตัวคุณเองนะคะ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะเป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองมากขึ้น และคุณจะได้เขาเรียกว่าได้ขยับตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นระดับผู้นำที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ใครที่รู้สึกว่ากำลังที่จะได้เขาเรียกว่าได้รับการโปรโมทจาก หัวหน้าเจ้านายนะคะ ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเอง ได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นบางท่านได้รับการเปลี่ยนแปลงในอาชีพการงานที่ท้าทายมากๆ อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศ อาจจะได้เดินทางไกล หรือว่าได้ทำงานที่รับมอบหมายเป็นโปรเจกต์ที่มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน มันท้าทายกับการงานที่คุณจะได้รับในต่อไปในวันข้างหน้านี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ กำลังที่จะดูคุณ แล้วก็กำลังที่จะให้ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ หรือคุณอาจที่จะได้ partner หุ้นส่วนนะคะ เข้ามาทำธุรกิจแบบนี้ก็ได้ แต่ก็ต้องคุยแล้วก็ชัดเจนระวังเรื่องของข้อเอกสารสัญญาให้ดีนะคะ แล้วก็เวลาพูดคุยกันติดต่อก็ต้องเขาเรียกว่าคิดทบทวนกับ wording คำพูดก่อนที่จะคุยเจรจาบางสิ่งบางอย่างกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าต้องการใครที่จะเข้ามา support หรือว่าคำปรึกษานะคะ อาจจะมีหาที่ปรึกษานะคะ ในด้านนั้นๆเกี่ยวกับ ธุรกิจหรือว่าโปรเจกต์ที่ทำนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องสิ่งที่ไม่ดีนะคะ สแกมเมอร์แปลกปลอมที่เข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าจะลงทุนทำอะไรในเรื่องของ การลงทุนกับออนไลน์ก็ต้องปรึกษาสถาบันธนาคารนั้นๆนะคะ ผู้เชี่ยวชาญหุ้น ของตลาดนะคะ หลักทรัพย์อะไรแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ต้องหาข้อมูลให้อย่างถี่ถ้วนนะคะ ข่าวดีนะคะที่ไม่คาดคิดคาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดคาดฝันกำลังที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็เขาเรียกว่าการเดินทางไกลของชีวิตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ มีใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ไกลค่ะ เขารอคอยและเขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกถึงคุณ เขามีความฝันแล้วก็คิดถึงช่วงเวลาดีๆเก่าๆระหว่างคุณและเขานะคะ คนที่อยู่ไกลกัน คนที่ มีช่วงเวลาแห่งความสุข ความอบอุ่นด้วยกันก่อนหน้านี้นะคะ บางอย่างกำลังที่จะหวนกลับมาหาคุณ เร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่านะคะ ได้รับ การติดต่อจากเพื่อนเก่า การได้รับ ข่าวคราวของคนเก่าๆนะคะ เช่นเพื่อนสมัยเรียน เพื่อนเก่า หรือว่าคนรักเก่า หรือว่าข่าวคราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับคนในครอบครัว หรือว่าความสุขเก่าๆ ความอบอุ่นมันกำลังที่จะกลับเข้ามานะคะ คนรักที่เป็นความผูกพันในอดีตกำลังที่จะกลับมาหาคุณนะคะ ใครที่โสดก็จะได้พบเจอโซลเมทหรือว่าคู่ที่รู้สึกว่าเคยมีช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นกันมาแล้วในอดีต นะคะ ที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณมีคู่แท้และก็คู่ชีวิตรออยู่นะคะ ซึ่งเป็นคนไกลและคนแตกต่างกันด้วย บางท่านได้มีเกณฑ์ที่จะได้ออกเดท หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้คนรักเป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างภาษา แล้วก็อายุที่แตกต่างกันด้วยนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน เป็นความสัมพันธ์แบบเขาเรียกว่าระยะทางไกลด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุนนะ พลังงานสวยงามแล้วก็ดีมากๆ อะไรที่คุณกำลังเพียรพยายาม ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องเงินทองนะคะ ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็หยาดเหงื่อของคุณเองทุกเม็ดเลยทีเดียว มีทั้งข่าวดีแล้วก็สิ่งไม่พึงประสงค์ คือสิ่งที่แบบไม่คาดคิดคาดฝัน สิ่งลบๆที่จะเข้ามาหาคุณพร้อมกันด้วยเช่นกัน เพราะนั้นก็ระวังแล้วก็รอบคอบในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางหรือว่าการตัดสินใจอะไร แล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนกระจ่างและเข้าใจอะไรที่ไม่เคลียร์ก็จะได้เคลียร์ แต่อะไรที่มันยัง control จัดการไม่ได้ยังไม่ได้รับคำตอบปล่อยวางไปก่อนนะคะ Listen to your intuition ใช้สัญชาตญาณของคุณเองในการตัดสินใจค่ะ ที่คุณบอก Six Sense นะคะ อารมณ์ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะบอกคุณ ในการที่จะทำอะไรรอจังหวะที่ใช่ค่ะ ในเรื่องราวของอะไรก็ตามนะคะ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาเราจะต้องปล่อยวางไปก่อนนะคะ wait รอจังหวะที่ใช่ รอคอยการเปลี่ยนแปลงที่จะกำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ คุณอาจที่จะกำลังมองหาวิธีหนทางบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่เมื่อเราโฟกัสว่าเมื่อไหร่จะถึงสักทีนะคะ มันก็จะวุ่นวายสับสน มันจับสัญญาณไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อคุณนิ่งๆ คุณมองหาสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองแบบสงบเงียบๆ อยู่กับตัวเอง แล้วคุณจะเห็น ว่ามันควรที่จะเป็นไปในทิศทางใด ควรจะตัดสินใจยังไง ควรที่จะเริ่มยังไง คุณจะได้รับสิ่งนั้นหรือว่าไม่ได้รับสิ่งนั้น เหตุและผลมันคืออะไรนะคะ มีสติมีสมาธิอยู่กับตัวเองเสมอนะคะ ชาวราศีเมถุนนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ